วันนี้นี่เราจะมาฟังกันกับหนึ่งในเรื่อง dark ๆของสยามแลนด์ที่ไม่มีบอกกันในห้องเรียนอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของโกษาธิบดีปาน หนึ่งในบุคคลที่เมื่อพูดถึงแล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงจะต้องมีภาพของเขาเป็นราชทูตไทยที่เคยไปสร้างชื่อไว้ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ โดยการหมอบคลานดุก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 เพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าองค์พ่ออยู่หัวของฝรั่งเศสเนี่ยจนพ่ออยู่หัวเขานะครับแทบจะรักโกษาปานแบบลูกรักลูกโอกันเลยครับ แต่รู้หรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังภาพนั้นมันมีอะไรมากกว่าที่เราได้เรียนรู้กันมานะฮะก็คือโกษาปานเนี่ยท่านไม่ได้ไปเพื่อจะไปคานดุกดุกดุกหากษัตริย์ฝรั่งเศสอย่างเดียวหรอกแต่ว่ายังมีวาระแอบแฝงอยู่ครับหรือเอาจริงๆองค์พ่อหยัวของฝรั่งเศสนะครับก็ร้ายไม่เบาเลยฮะคือมีแผนการอะไรบางอย่างที่เขาจะทำกับสยามอยู่ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องราวปริศนา dark ๆของจุดจบของโกษาปานนะครับที่ถ้าใครอยากรู้แล้วว่าเรื่องมันเป็นมายังไงแล้วก็เรามาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้ครับรายการที่จะนำประวัติศาสตร์ dark ๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเอง ที่ก่อนจะไปฟังกันนะครับแอดก็ต้องขอแก้ความเข้าใจผิดกับเพื่อนๆหลายๆคนซึ่งน่าจะมีก่อนคือไอ้คำว่าโกษาปานเนี่ยนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อของท่านนะครับแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งครับที่คำว่าโกษาธิบดีในยุคนั้นเนี่ยเขาจะหมายถึงข้าราชการคนหนึ่งที่ได้ทำหน้าที่ในงานคลังฮะ คือจัดการเกี่ยวกับพระราชทรัพย์หรือว่าเก็บสวยภาษีอากรซึ่งเป็นประโยชน์แก่แผ่นดินอะไรเทือกๆนั้นก็ว่ากันไปโดย ชื่อเดิมนะครับของโกษาปานเนี่ยก็มีเพียงแค่ว่าปานเท่านั้นนะฮะแต่เพื่อความคุ้นหูเนี่ยแอดก็จะขอเรียกเขาว่าโกษาปานไปทั้งคลิปเลยก็แล้วกัน ซึ่งหน้าที่หลักๆของท่านที่เราได้รับรู้มาเนี่ยก็คือโกษาปานนะครับท่านจะเป็นราชทูตลิ้นทองครับที่คอยไปเจรจาติดต่อสานสัมพันธ์กับต่างประเทศจนกระทั่งท่านเนี่ยได้กลายเป็นคนโปรดของสมเด็จพระนารายณ์องค์กษัตริย์อยุธยาในยุคนั้นเลยนะครับ ซึ่งไอความสัมพันธ์ที่โกษาปานมีต่อพระนารายณ์นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มาเพราะว่าโกษาปานเขามี skill ดีอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันต้องมีเส้นสายด้วยฮะเนื่องจากว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยท่านแม่ของโกษาปานนะครับก็เคยเป็นแม่นมให้กับสมเด็จพระนารายณ์มาก่อนครับแล้วพี่ชายของโกษาปานเนี่ยก็ยังเคยเป็นหนึ่งในพลทหารยศใหญ่ที่คอยรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระนารายณ์มาก่อนดังนั้นเมื่อแม่ดีพี่เด่นแบบนี้เนี่ยตำแหน่งดีๆกับผู้น้องมันจะรอดไปไหนใช่ไหมครับนั่นแหละครับในเวลาต่อมาโกษาปานนะครับก็เลยได้มีโอกาสเข้ามารับใช้ในวังหลวงเลยที่ก็ว่ากันว่าเมื่อเข้ามาตอนแรกนะครับโงเ่เฮงท่านเนี่ยก็ได้ไปโบ๊ะเข้ากับพระนารายณ์เลยครับเพราะว่าท่านโกษาเนี่ยจะดูเป็นคนที่แบบมีมาดสุขุมเรียบร้อยแล้วก็สง่านะครับแต่ทว่าในขณะเดียวกันนะครับโกษาปานเนี่ยก็มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็มี skill ในการรบไม่แพ้กับพี่ชายของท่านเช่นกันครับคือเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่น้อยคนรู้นะว่า ก่อนที่โกษาปานตอนแรกจะได้มารับหน้าที่เป็นตำแหน่งทูตเจรจานะครับท่านก็เคยไป up level จากการเป็นขุนพลทหารก่อนครับคือออกไปช่วยรบทัพจับศึกไปบวกตบพวกหัวเมืองที่กระร่างกระเดื่องอยู่หลายรอบมากเลยจนในที่สุดนะครับโกษาปานเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจจากสมเด็จพระนารายณ์ฮะให้มาดูแลเรื่องการทูตอะไรต่างๆคงเป็นเพราะว่าท่านพูดเก่งด้วยละมั้งซึ่งภาพของกรุงศรีอยุธยาในยุคนั้นนะครับแอดก็จะต้องขอทลายภาพความทรงจำอันสวยงามของเพื่อนๆนิดนึงคือเอาจริงๆก็ไม่ได้ทลายความสวยงามหรอกแต่ขอเสริมภาพอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันครับก็คือเราเนี่ยมักจะมีภาพว่าในยุคของสมเด็จพระนารายณ์นะฮะบ้านเมืองเราก็จะมีความสงบสุขเพราะว่ามีฝรั่งมาทำมาค้าขายกันใช่ไหมจนกระทั่งบางคนนึกภาพว่ายุคนั้นนะครับจะต้องเป็นยุคที่แบบชาวเมืองว่างๆไม่มีอะไรทำผู้สาวก็นั่งอยู่บ้านคิดสูตรอาหารวังสูตรใหม่หรือว่าผู้บ่าวนะครับก็ออกไปนั่งแอลแซวสาวอยู่ตามริมคลองอย่างเดียว แต่ว่ามันจะมีภาพของบ้านเมืองที่ไม่สุขสงบปนอยู่ด้วยนะฮะและเอาจริงๆความนิยมของสมเด็จพระนารายณ์ในยุคนั้นนะครับก็ว่ากันว่ามันไม่ได้ popular เหมือนกับภาพที่เราอาจจะเห็นในหนังสือเรียนในยุคนี้นะ แต่จะเป็นภาพของประชาชีที่เขาไม่ค่อยพอใจในพระองค์นะครับคือว่ากันว่าความนิยมของกษัตริย์องค์นี้ในตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีน้อยกว่ากษัตริย์อยุธยาบางคนที่เราจำชื่อไม่ได้กันซะอีก ด้วยเหตุที่ว่าในยุคนั้นนะครับบ้านเมืองเราเนี่ยจะมีความวุ่นวายทั้งภายนอกและภายในเมืองอยู่เยอะแยะเลยที่ตลอดเวลานะครับสยามจะต้องทำสงครามตลอดก็เลยทำให้ประชาชีต่างๆเนี่ยต้องถูกเกณฑ์ไปรบไปตายในสงครามกันครับ ไม่พอฮะในยุคนั้นเองก็ว่ากันว่ายังได้มีการสึกพระสงฆ์หลายๆรูปนะครับออกไปใช้เป็นเหลาเกี้ยไปสร้างป้องสร้างป้อมอะไรในสงครามอีกหรือว่าไอ้คนที่จะอยู่ในบ้านในเมืองเพื่อทำการค้าขายเนี่ยก็ค้าอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับบ้านเมืองแร้งแค้นไม่ค่อยจะมีอะไรจะกินและพอประชาชีเป็นทุกข์มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่เขาจะต้องไปโทษผู้นำไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามนะดังนั้นเองนะครับจากคำบันทึกให้การของชาวกรุงเก่าหรือว่าหลักฐานอีกหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็พูดถึงสมเด็จพระนารายณ์ในด้านที่ไม่ค่อยฮิตกันเท่าไหร่นะฮะเอาเป็นว่าพอจะปูพื้นให้เพื่อนๆพอเห็นภาพอยุธยาในยุคนั้นกันแล้วนะ เอาเป็นว่าเราก็กลับมาสู่เรื่องของโกษาปานกันนะครับที่หลังจากท่านได้เข้ามารับราชการกับพระนารายณ์อยู่สักพักเนี่ยพระนารายณ์ก็เห็นว่าองค์โกษาปานเนี่ยหน่วยก้านดีโง่เฮงก็ได้นะ พระนารายณ์นะครับก็เลยได้แต่งตั้งโกษาปานให้มาเป็นหัวหน้าคณะทูตเลยเพื่อจะไปทำ quest สานสัมพันธ์กับทางฝรั่งเศสนะครับเอาของเอาของอะไรไปเนี่ยไปมอบให้พ่ออยู่หัวเขาที่นู่นครับบอกไปทำให้เขาชื่นชอบในชาวสยามเราให้ได้นะเพื่ออนาคตทางการโค้งการค้าอะไรก็ว่ากันไปแต่ก่อนที่พระยาโกษาปานจะเดินออกจากวังนะครับพระนารายณ์ก็ดึงโกษาปานมาแล้วก็กระซิบเล็กๆว่า ท่านโกษาข้ามี quest เสริมจะให้ท่านท่านโกษาก็แบบอะไรเหรอครับอย่าลืมของฝากด้วยนะ แล้วองค์พระนารายณ์ท่านนะครับก็ยื่น list ของฝากให้โกษาปานด้วยครับที่เมื่อได้รับเสร็จสรรพมาแล้วเนี่ยโกษาปานก็ขึ้นเรือที่จะนำท่านไปยังฝรั่งเศสเลยเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจนกระทั่งมาถึงทวีปยุโรปนะครับที่ถึงปุ๊บเนี่ย คณะของโกษานะครับก็ตรงเข้าสู่พระราชวังแวร์ซายไปหาองค์อยู่หัวของฝรั่งเศสเลยครับและก็จะเป็นช่วงนี้เองแหละครับที่ท่านโกษานะครับได้ทำสิ่งที่เลื่องชื่อของท่านครับคือการเข้าไปเปิดตัวแบบจ่ายร้อยเล่นแสนคือให้เพื่อนๆนึกภาพนะครับว่าไอ้โถงของฝรั่งเศสในการที่เขาจะไปเข้าเฝ้าองค์กษัตริย์เนี่ยมันจะยาวมากเลยประมาณแบบเจ็ดสิบสองเมตรหรือประมาณสามในสี่ของสนามฟุตบอลนะครับที่ปกติไอ้คนที่มาเข้าเฝ้าทีแค่มันเดินขาธรรมดานะครับก็จะขาลากอยู่แล้วแต่นี่พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บแล้วคนของฝรั่งเศสก็ได้ประกาศว่าจะมีคณะทูตของสยามแลนด์มาปั๊บนะครับแทนที่คณะทูตจะเดินด้วยเท้าเข้าไปทั้งหมดไม่ฮะกับคุกเข่าลงยกมือประนมแล้วก็ยกขึ้นเหนือหัวประมาณแบบถวายบังคมอะไรอย่างเงี้ยฮะกราบสามรอบก่อนที่จะโก้งโค้งตัวลงแล้วก็คลานกระดึบกระดึบกระดึบมาหาองค์เหนือหัวของฝรั่งเศสอย่างช้าๆนะครับที่ตอนนั้นเอ็นคนก็คิดว่าเอ๊ะนี่อะไรเนี่ยมันจะมาโชว์การแสดงหมัดตั๊กแตนให้ข้าดูเหรอก่อนที่พอคนในวังตั้งสติได้สักพักนะครับประชาชีในห้องโถงก็นึกได้ว่าอ๋อนี่มันคือการแสดงความนอบน้อมแบบสยามสไตล์นี่เอง ที่เมื่อกระดึบอยู่นานจนมาถึงหน้าขององค์พ่ออยู่หัวฝรั่งเศสหลุยองค์ที่สิบสี่นะครับท่านทูตทั้งหมดเนี่ยก็ได้กราบลงอีกรอบจนทำให้องค์หลุยนี่แบบอุ้ยไอ้พวกนี้นี่มันน่ารักจริงไว้ชีวิตข้าเป็นพ่อหยัวมาเนี่ยมันยังไม่เคยมีใครหน้าไหนมาทำกับข้าแบบนี้เลยเอ้าข้าแจกคะแนน favorite ให้เองไปเต็มสิบเลยพวกขุนนางในวังดูไว้นะเองควรจะนอบน้อมแบบนี้มั่งทำให้คนในวังนะครับถึงกับอึ้งไปเลยแบบไอ้พวกคณะทูตสยามแลนด์นี่มันมาแย่งซีนข้ากันเลยเหรอเนี่ยคือมันมีบันทึกของพวกฝรั่งในวังนะครับที่พูดประมาณว่าดูสิดูสิเจ้าคณะทูตของสยามแลนด์ดูมันทำเข้าสิมันทำจนองค์หลุยของเราได้โปรดปรานมันสักขนาดนี้แล้วเราจะมีหน้าที่ไหนไปทำให้องค์หลุยได้โปรดปรานเรามากกว่าพวกคณะสยามแลนด์เหล่านี้ล่ะแล้วเรื่องคณะทูตที่หมอบคานกราบเข้าเฝ้านะครับมันก็เลยได้กลายเป็นเหมือนกับข่าวชาวบ้านชาวเมืองเล็กๆในช่วงนั้นเลยครับที่เขาจะลือกันให้แซ่ดเลยถึงคณะทูตนี้นะซึ่งเอาจริงๆนะครับไอ้เรื่องความดังของคณะทูตสยามแลนด์เนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากการที่มีคณะทูตคลานเข้าไปหมอบดุกๆๆอย่างเดียวหรอกครับ แต่มันยังได้ดังในฝรั่งเศสเพราะว่าในสมัยก่อนนะครับมันไม่เคยมีคณะทูตจากเอเชียไกลที่ไหนเลยเข้ามาเข้าเฝ้าองค์กษัตริย์หลุยฮะสยามแลนด์เนี่ยว่ากันว่าเป็นประเทศแรกนะครับแล้วแบบหน้าตาของคนสยามมันก็แปลกด้วยไงคือคล้ำคล้ำดำดำคิ้วเข้มเข้มใส่เสื้อก็แปลกใช่ไหมต่างจากพวกฝรั่งเศสครับที่หน้าขาววอกโปะวิกหนาเตอะใช่ไหมครับมันก็เลยได้ทำให้คณะของสยามเนี่ยเป็นที่สนใจของผู้คนเขามากครับที่เอาจริงๆถ้าในยุคนั้นมันมี Twitter Facebook อะไรคนยุคนั้นเขาคงจะติดแฮชแท็กแล้วก็แชร์โพสต์แชร์รูปภาพไปให้ว่อนแล้วนะครับแต่ทว่าในยุคนั้นมันไม่มีไงไอการแชร์ข่าวเนี่ยนะครับก็เลยเป็นการแบบจับเอาโกษาปานกับท่านคณะทูตนะมาวาดเป็นภาพเป็นโปสเตอร์อะไรแล้วก็ส่งให้ประชาชีได้ดูกันครับ แต่ทว่าในบรรดาเรื่องราวความโด่งดังนี่นะครับมันก็ยังมีเรื่องติดตลกลายอีกฮะคือเมื่อพ่อโกษาปานได้ไปเยี่ยมดินแดนที่เขาไม่รู้จักคนไทยมาก่อนใช่ไหมมันก็จะมีคนจำนวนมากนะครับสนใจอยากจะถามเรื่องราวเกี่ยวกับสยามเลยแล้วหนึ่งในคำถามนั้นนะครับก็คือแบบมีหญิงคนหนึ่งฮะมาถามท่านโกษาว่าเอิมท่านโกษาคะเห็นท่านหน้าตาคมคมเข้มเข้มสุขุมแบบนี้เนี่ยไม่ทราบว่าท่านมีเมียแล้วหรือยังคะแล้วโกษาปานก็เลยตอบไปว่าโอ้มีแล้วสิมีเป็นโหลเลยฮะมีเป็นโหลอือก็มากกว่าโหลนึงด้วยเลยคือประมาณยี่สิบกว่าเองเบาๆเบาๆที่ไอ้คำตอบนี่นะครับมันก็ได้ทำให้บักฝรั่งทั้งหลายแลเนี่ยตกใจมากเลยครับเพราะว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยที่นับถือศาสนาคริสต์เป็นหลักนะครับก็จะมีกฎว่าชายหญิงเนี่ยก็ควรจะแต่งมีผัวเดียวเมียเดียวใช่ไหมครับแต่พอได้ยินโกษาพูดไปแบบนี้แล้วก็สะดุ้งกันเลยเอามาบูลลี่กันครับแบบโอ้โหไอ้ประเทศนี้นี่มันบาบาเลียนป่าเถื่อนกันเลยกันจังเลยมีเมียกันตั้งหลายคนแล้วก็ต่างมองพวกสยามเป็นพวกแปลกๆกันนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะมันก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมมันเนอะหรือว่าจะมีเรื่องราวที่บันทึกเกี่ยวกับความฮอตของโกษานะครับที่ว่ากันว่ามันแรงมากขนาดที่ตอนที่ท่านได้ไปอยู่ที่นั่นนะครับองค์กษัตริย์หลุยเนี่ยก็ได้ประทานหญิงงามคนหนึ่งให้กับโกษาปานเอาไว้บีบๆนวดๆจนกระทั่งท่านได้เกิดออกมาเป็นบุตรคนหนึ่งฮะที่มีหน้าตาเหมือนกับโกษาเป๊ะเลยแต่ถ้าว่าเด็กคนนั้นนะครับกลับไม่ได้กลับไทยมาด้วยครับ เพราะเมื่อท่านโกษาปานได้บอกลาพ่ออยู่หัวของฝรั่งเศสนะครับท่านโกษาก็ได้ทิ้งลูกของเขาไว้ให้กับนางฝรั่งเศสคนนั้นแหละได้เลี้ยงที่นั่นต่อไปไปกินบาเก็ตไปกินอะไรกันไม่ต้องกลับมากินข้าวหรอกซึ่งเรื่องนี้เองก็ไม่แน่ใจว่ามีใครที่ไหนมโนขึ้นมานะครับเพราะถ้าหากไปดูระยะเวลาที่ท่านโกษาปานได้ไปเยือนฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ยาวนานไม่ถึงหนึ่งปีครับคือบางที่เนี่ยก็บอกแค่ห้าเดือนหรือบางที่ก็บอกแค่แปดเดือนนะครับที่ไอ้แปดเดือนนี้เนี่ยมันจะมีลูกออกมาได้ยังไงล่ะครับคืออ่ะสมมุติให้เลยก็ได้ว่าท่านโกษานะครับได้ไปเจอกับหญิงผู้นี้และได้ไปสปากับนางติดตั้งแต่วันแรกเนี่ยแต่ระยะเวลาแค่แปดเดือนนะครับมันก็ไม่เพียงพอจากการให้วุ้นของท่านโกษาเนี่ยมันได้กลายมาเป็นลูกให้ท่านได้ดูไงครับดังนั้นเองเอเรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่คนภายหลังเขาไปแต่งเติมเสริมเข้ามามากกว่า แต่ถ้าว่าเรื่องดักๆของท่านโกษาที่ได้มาฝรั่งเศสเนี่ยนอกจากการเป็นทูตนะครับก็คือท่านเนี่ยได้มาเป็น spy ให้กับพระนารายณ์ครับคือให้มาดูซิว่าเมืองฝรั่งเศสที่มันดีจริงหรือว่ารุ่งเรืองเวอร์เหมือนกับไอ้พวกฝรั่งเศสที่เขาได้เข้ามารับใช้ในวังเนี่ยเอามาโม้ไว้กับองค์นารายณ์หรือเปล่าครับคือถ้าดีจริงเนี่ยก็จะได้วางหนทางหาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อซึ่งแอดก็ว่าท่านโกษาก็คงจะอึ้งกับฝรั่งเศสอยู่เหมือนกันแหละครับเพราะว่าท่านนะครับได้ไปเหยียบถึงวังแวร์ซายเลยนะที่ไอ้วังนี้นะครับมันจะเป็นวังที่พระเจ้าหลุยแกเนี่ยได้สร้างมาเพื่อโชว์พาวของแกอยู่แล้วครับ เพราะตามประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสนะครับก็ว่ากันว่าองค์กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบสี่เนี่ยก็จะใช้แท็กติกหนึ่งของท่านในการที่จะข่มขู่ศัตรูโดยการสร้างวังของท่านให้มันดูหรูๆครับคือพอพวกบ้านเมืองศัตรูได้ส่งคณะทูตอะไรมาเยี่ยมที่เนี่ยแล้วเห็นว่าวังของท่านหรูนะครับก็จะแบบโอ้โหกษัตริย์องค์นี้มีบารมงบารมีอะไรบ้างเลยแล้วก็กลับไปโม้เขาแบบเราอย่าไปตีเมืองก็เลยดีกว่ากษัตริย์องค์นี้มีบารมีเยอะนะครับแต่ถ้าว่าไอ้วังที่บารมีเยอะนี้เนี่ยมันดันไม่มีห้องน้ำครับคืออันนี้เป็นเรื่องจริงนะที่วังแวร์ซายเนี่ยมันจะหรูหราอะไรขนาดไหนก็ตามแต่ว่าตอนที่เขาสร้างนะครับเขาดันไม่ได้สร้างห้องน้ำอยู่ข้างในแล้วแบบนี้เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมว่าควรจะไปปล่อยทุ่นที่ไหนที่อันนี้แอดก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับในคลิปไม่มีส้วมแล้วปล่อยทุ่นที่ไหนใครอยากฟังเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเอาเป็นว่ากลับมาที่เรื่องของท่านโกษาปานต่อครับที่นอกจากท่านจะได้ถูกส่งมาที่ฝรั่งเศสเพื่อมาเป็น spy สายสืบให้กับพระนารายณ์แล้วนะครับมันก็ยังมีเรื่องของฝากของพระนารายณ์ครับจำได้ไหมก่อนที่โกษาจะออกมาแล้วพระนารายณ์บอกไปซื้อของฝากมาให้ข้าด้วยนะซึ่งแต่ละชิ้นที่พระนารายณ์สั่งซื้อนะครับก็แพงๆทั้งนั้นเลยจนทำให้พระยาโกษาเนี่ยต้องไปยืมตังจากพวกฝรั่งส่งฝรั่งเศสอะไรกันแต่ก็ด้วยความสามารถทางการทูตของท่านนะท่านก็ใช้ฝีปากท่านในการยืมตังค์ได้นั่นแหละซึ่งอันนั้นเองก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องเกร็ดความรู้สนุกๆเล็กๆนะครับแต่ว่าทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง dark ๆที่พญาโกษาได้ไปค้นพบมาดีกว่านั่นก็คือมันอยู่ตอนระหว่างที่ท่านจะเดินทางกลับจากฝรั่งเศสไปยังสยามนะครับก็ว่ากันว่าในตอนนี้เองเนี่ยเหมือนกับท่านโกษาปานนะครับจะได้ไปรับรู้แผนการอันชั่วร้ายอะไรบางอย่างของฝรั่งเศสครับที่ต่อหน้าเนี่ยฝรั่งเศสก็ตีสีหน้าดีโอ้ลูกรักจ๋าแต่ว่าจริงๆนะครับฝรั่งเศสได้ตั้งใจจะเอาสยามเนี่ย มาเป็นศูนย์กลางอำนาจเพื่อที่เขาจะขยายอำนาจมากไปในทวีปแถบนี้นะครับโดยได้ใช้แผนการคลาสสิกของพวกยุโรปเลยก็คือ หนึ่ง ส่งคนเข้ามาค้าขายก่อนเพื่อที่จะมาดูลาดเราดูทรัพยากรอะไรของที่แห่งนี้ใช่ไหมสอง ส่งพระตามเข้ามาด้วยครับเพื่อจะมาเป็นหมอสอนศาสนาแล้วก็มาทำดีกับคนบอกให้คนเนี่ยมาเข้ารีตศาสนาเราเถอะเพราะพระเจ้าของเราเนี่ยรักทุกคนพระองค์จะนำให้ทุกคนรอดครับคือก็จริงอะฮะพระเจ้าของศาสนาคริสต์รักทุกคนนะครับแต่กษัตริย์ของพวกท่านเนี่ยไม่ได้รักทุกคนฮะรักเงินแล้วก็ผลประโยชน์ล้วนๆเลยที่ถ้าศาสนามันครอบงำจนได้ผลใช่ไหมครับศาสนาเนี่ยก็จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในเวลาต่อมาครับคือสั่งการให้เจ้าเมืองนุ้งเจ้าเมืองนู้นเนี่ยทำอย่างงู้นอย่างนี้ตามที่องค์กรศาสนาเขาสั่งครับและองค์กรศาสนาเหล่านั้นก็ได้ไปหัวไปกับใครแล้วก็ไม่พ้นกับพวกสถาบันกษัตริย์ของพวกยุโรปอีกนั่นแหละครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกฝรั่งเศสนะครับเขาถึงได้พยายามเหลือเกินในการที่จะทำให้สมเด็จพระนารายณ์นะครับได้เปลี่ยนศาสนามาเป็นศาสนาคริสต์ครับและในขณะเดียวกันนั้นเองมันก็ยังไม่จบฮะฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังได้มาก่อกองกำลังแล้วก็ค่อยๆมาต่อยึดเมืองต่างๆเอาไว้ในบริเวณสยามแลนด์ให้เป็นศูนย์อำนาจของตนเองด้วยนะครับโดยการบอกว่าโอ้พวกเราเป็นผู้คนจากองค์กษัตริย์ฝรั่งเศสที่ได้ถูกส่งมาเพื่อปกป้ององค์กษัตริย์ของท่านไงชื่ออะไรนะองค์นารายณ์ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเราจะมาปกป้องพระนารายณ์พ่ออยู่หัวของท่านได้เหมือนกับพ่ออยู่หัวของเราเลยคือฝรั่งเศสย่ำมาย่ำมา เพราะเอาจริงๆแล้วนะครับไอ้ทหารพวกนี้เนี่ยมันได้ถูกส่งมาเตรียมที่จะทำการฮุบครับเนื่องจากว่ามันมีข้อความลับจากองค์พ่ออยู่หัวหลุยส์ที่สิบสี่นะครับที่ได้บอกกับทหารมีฝีมือคนหนึ่งของฝรั่งเศสว่า ให้เอ็งคอยจับตาดูดินแดนสยามนี้ไว้ดีๆนะถ้ามันเริ่มกระด้างกระเดืองเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็ให้เริ่มยึดเมืองเล็กๆของมันเลยอย่างเช่นพวกเมืองทางตอนใต้มริดบางกอกอะไรแบบเนี้ยซึ่งที่แอดเอามาเล่าในตอนนี้นะครับเอาจริงๆมันก็จะเป็นสรุปคร่าวๆของเหตุการณ์ที่มันได้เกิดขึ้นที่รายละเอียดมันมีเยอะมากครับซึ่งถ้าใครสนใจสามารถไปหาพวกเอกสารเกี่ยวกับท่านโกษาปานดูได้นะก็จะรู้ว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขาด่าขนาดไหนครับแต่เอาเป็นว่าสาเหตุที่ท่านโกษาปานได้รับรู้เรื่องราวดักๆต่างๆนี้มานะครับมันก็เกิดขึ้นจากตอนที่ท่านโกษากำลังนั่งเรือจะกลับมาที่สยามแลนด์นี่แหละครับที่ตอนนั้นก็จะเหมือนมีคนของฝรั่งเศสนะครับพยายามมาพูดปลุกปั่นแบบท่านโกษาท่านมาร่วมมือกับแผนการเราครั้งนี้ด้วยไหมแต่ว่าท่านโกษาเหมือนกับไม่เล่นด้วยไงนั่นแหละฮะมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เมื่อตอนสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ที่องค์พระนารายณ์ท่านทรงประชวรนะครับท่านโกษาก็เลยได้ร่วมมือกับสมเด็จพระเพทราชาก็คือกษัตริย์องค์ต่อมาเนี่ยในการยึดอำนาจสมเด็จพระนารายณ์มาเลยครับที่หนึ่งในเหตุผลก็คือต้องการรีบลงมือก่อนที่พวกฝรั่งเศสมันจะลงมือชิงยึดไปฮะเพราะว่าช่วงก่อนที่สมเด็จพระนารายณ์จะป่วยนะครับฝรั่งเศสมันก็ได้เริ่มมาตั้งป้อมตั้งป้อมอะไรในแถบทางตอนใต้ๆของสยามแล้วครับหรือเรียกง่ายๆก็คือมารอสืบข่าวรอตอนสยามผลัดแผ่นดินนี่แหละที่ตอนผลัดแผ่นดินมันจะเป็นช่วงที่แผ่นดินค่อนข้างอ่อนแอใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะถือโอกาสตอนนั้นฮวบก็ได้แต่ทว่าบ่ได้แหลกฮะพระเพทราชาท่านก็แบบอุฮบอำนาจมาเรียบร้อยก่อนที่เอาจริงๆก่อนหน้านั้นนะครับมันก็จะมีกระแสชาตินิยมที่เกลียดฝรั่งเศสผุดๆขึ้นมาในสยามอยู่บ้างแล้วฮะคือมันจะมีคนบางคนนะครับเห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินของเราเนี่ยได้ไปสนิทกับพวกฝรั่งอะไรอย่างออกนอกหน้าออกตาเลยที่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยสยามคงจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นฝรั่งเศสตะวันออกอย่างแน่นอนเลยดังนั้นอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเรามาปฏิวัติกันดีกว่านั่นแหละครับก็เขี่ยกองทัพของฝรั่งเศสออกข้างนอกไปเลยแล้วก็ตัดความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสกับฝรั่งมังค่าออกอย่างสิ้นเชิงนะครับจนทำให้ประวัติศาสตร์ของสยามในช่วงนั้นจนสองร้อยกว่าปีถัดมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะได้ยินการพูดถึงพวกฝรั่งกันเท่าไหร่เลยใช่ไหมครับที่จะไปพูดอีกทีก็นู่นสมัยรอสี่ของรัตนโกสินทร์นะฮะแต่เอาเป็นว่าความมันของเรื่องนี้ก็ยังไม่จบครับเพราะว่ามันยังมีเรื่องราวของคดีลึกลับเบื้องหลังการตายของโกษาปานอยู่ฮะ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่ช่วงคดีไดอารี่กันแล้วใช่ไหมเนี่ย คือหลังจากที่พระเพทราชาท่านได้ทรงยึดอำนาจแล้วก็ตั้งตนขึ้นมาเป็นกษัตริย์ใหม่แห่งอยุธยาแล้วก็ได้ตั้งราชวงศ์บ้านภูหลวงขึ้นมาแล้วนะครับท่านโกษาปานเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ต่อเป็นขุนนางในวังของพระเพทราชานี้นะฮะแต่ว่าในพักต่อมานะครับมันก็เกิดข่าวเศร้าข่าวน่าตกใจขึ้นกับชาวเมืองก็คือ ท่านโกษาปานนะครับได้ตายเสียแล้ว โดยในข่าวก็บอกว่าท่านโกษาปานนะครับได้ถูกหมอจีนผู้หนึ่งฮะมาวางยาที่หมอคนนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะทางวังเนี่ยได้จัดการลงโทษเฆี่ยนตีหมอคนนั้นแล้วก็เขี่ยมันกลับบ้านไปแล้ว แล้วทางวังก็ได้นำศพของท่านโกษาปานนะครับไปฝังอย่างสมเกียรติครับ แต่ทว่าเรื่องนี้เองมันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่น่าสงสัยหลายๆอย่างไง คือถ้าหากว่าท่านโกษาปานได้ตายไปเพราะโดนหมอจีนวางยาพิษ ทำไมหลังจากที่ท่านโกษาปานได้ตายไปเนี่ย ครอบครัวต่างๆของท่านนะครับ จึงต้องหนีออกระหองระแหงนอกอโยธยาไปหาที่อยู่ใหม่กันแทบทุกคนเลยเหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่างแหละครับ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าท่านโกษาปานนะครับไม่ได้ตายเพราะเงื้อมือของหมอจีนครับ ที่เรื่องของเรื่องจะให้เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยแอดก็จะต้องขอเท้าความไปตั้งแต่ตอนที่พระเพทราชาได้ขึ้นมายึดอำนาจของพระนารายณ์ใหม่ๆตอนแรกก่อน ซึ่งการกระทำเช่นนี้นะครับมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นที่ชอบของทุกฝ่ายไง คือเอาจริงๆนะครับมันก็จะมีหลายฝ่ายอยู่ในตอนนั้นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นขุนนางเก่าหรือว่าคนสนิทของพระนารายณ์อะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับคิดจะมาช่วงชิงผลประโยชน์เหมือนกันครับ ที่พอเห็นพระเพทราชาได้ยึดไปเนี่ยก็ไม่ยอมครับก็อยากจะไปยึดกลับมาได้อีกดังนั้นนะครับพวกคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ไปตั้งกันซ่องสุมเป็นก๊กเล็กก๊กน้อยใหญ่ๆมากมายเลย เตรียมที่จะมาก่อกบฏอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้ ในตลอดราชการของพระเพทราชาเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับที่ท่านจะต้องมาคอยระแวงตลอดเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่ขึ้นมากบฏหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องยกพลไปปราบพวกนู่นอีกแล้ว จนทำไปทำมานะครับเขาว่ากันว่าพระเพทราชาเนี่ยทรงเกิดพระหลอนฮะไม่กล้าไว้ใจใครเลยครับคือในช่วงนั้นเนี่ยขุนนางทำผงทำผิดอะไรนิดหน่อยนะพระเพทราชาก็คิดว่าเดี๋ยวอีนี่จะมากบฏหรือเปล่าที่หนึ่งในขุนนางพวกนั้นเนี่ยก็รวมถึงท่านโกษาปานด้วยครับที่มันก็คงจะมีไอเดียประมาณว่าองค์โกษาปานนี้เนี่ยแต่ก่อนนะเป็นทั้งที่รักที่หลงของพระนารายณ์พระนารายณ์โอเองแทบตาย แต่ถ้าว่าวันดีวันค่ำเองก็กลับมาร่วมกับข้าองค์เพทราชาแล้วก็มาทำการกบฏพระนารายณ์เนี่ยนะแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดวันหนึ่งโกษาปานผู้นี้เนี่ยจะไปร่วมมือกับใครมาทำการโค่นพระองค์อีกได้ครับก็คือพระองค์ก็คิดไปเรื่อยนั่นแหละครับที่พอความระแวงมันเกิดขึ้นมันก็จะมีความไม่พอใจตามมาใช่ไหมครับและความซวยมันก็มาลงกับองค์โกษาปานเนี่ยแหละครับที่พอองค์โกษาปานจะทำผิดเล็กอะไรน้อยนิดหน่อยนะครับพระเพทราชาก็คิดโอ้ยนี่มันจะกบฏแล้วจับมันมาเฆี่ยนพอโกษาปานทำผิดนู่นผิดนี่นี่เหรอก็โดนจับมาโบยนะครับคือเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นกระสอบทรายหลวงไปเลยครับหรือที่โหดที่สุดก็คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โกษาปานนะครับเขาได้ไปโดนพระเพทราชานะครับโมโหจนกระทั่งรำเพลงดาบมาตัดจมูกโกษาปานตัดแก้มชั่วจนกระทั่งต้องชีช้ำนอนสมกายเป็นผักเลยครับที่ความซวยอันนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันไม่ได้ตกอยู่กับแค่โกษาปานเท่านั้นนะครับคือว่ากันว่าแม้กระทั่งลูกหรือว่าเมียของโกษาปานเนี่ยก็โดนเอามาเฆี่ยนทรมานกันอี้อ้าแม้กระทั่งความผิดเล็กๆน้อยๆเลยครับคือเรียกได้ว่ากลายเป็นกระสอบทรายหลวงกันทั้งตระกูลแล้วและก็ว่ากันว่าในช่วงหลังๆหลังจากที่พระเพทราชาได้ขึ้นมาครองราชย์นะครับท่านก็ทรงมีพระนิสัยที่เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับคือหวาดระแวงทุกคนเลยไม่ใช่เฉพาะแค่โกษาปานนะครับจนทุกคนในราชสำนักเนี่ยกลัวพระองค์หมดแล้วอะ และเรื่องราวของโกษาปานมันก็มาถึงจุดพีคที่สุดในช่วงที่มีข่าวลือนะครับข่าวลือว่า มันจะมีพวกกบฏจากนครศรีธรรมราชครับเข้ามาบุกในวังซึ่งไอ้ข่าวลือนี้เนี่ยมันบอกว่าหนึ่งในผู้ก่อกบฏนั้นก็จะมีคนในวังมาเอี่ยวด้วยครับที่ในข่าวก็ไม่ได้บอกนะว่าใครแต่พระเพทราชานะครับท่านก็เล็งไปแล้วว่าจะต้องเป็นท่านโกษาปานแน่ๆเลยที่มีส่วนเอี่ยวทหารไปลากกระสอบทรายหลวงของวังออกมาเฆี่ยนที่ว่ากันว่าหลังจากการเฆี่ยนอันนี้นะครับมันก็จะเป็นจุดจบของชีวิตท่านโกษาปานครับซึ่งแต่ละสื่อก็จะเล่าแตกต่างกันไปบ้างอะเนอะที่บางสื่อก็บอกว่าท่านโกษาปานนะครับทนการเป็นกระสอบทรายหลวงไม่ไหวแล้วครับท่านก็เลยได้ใช้มีดเนี่ยจิ้มไปที่สีข้างตัวเองครับจนกระทั่งตัวเอง เอช พี หมด เค โอ กับจุด save ไม่ได้เลยหรือบางสื่อก็บอกว่าท่านโกษานะครับก็ได้โดนเฆี่ยนซะจนเปื่อยยุ่ยนะครับแบบระบบร่างกายพังไม่ทำงาน shutdown ไปเรียบร้อยที่เมื่อคนในวังเห็นว่าร่างกายของท่านโกษาปาน shutdown ไปแบบนี้แล้วนะครับก็ไม่อยากจะทำให้เรื่องราวมันดูแย่ไงก็เลยไปหาพวกหมอจงหมอจีนนะครับมาเป็นแพะรับบาปแล้วก็ใส่เรื่องให้ว่าอีหมอจีนพวกนี้เนี่ยอีไปวางยาอีทำท่านโกษาชี้แงอะไรแบบนี้ไปหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเหตุการณ์ที่ครอบครัวของท่านโกษาปานนะครับได้เก็บกระเป๋าตัวเองแล้วก็กระเตงออกนอกพระนครออกไประหองระแหงกันอยู่ที่อื่นหมดเลยคือหนีตายกลัวว่าจะโดนโทษต่อว่างั้นเถอะครับ แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นเองนะครับมันก็มีเรื่องราวอะไรที่ไม่รู้ว่าสวรรค์จะเล่นตลกหรือเปล่านะเพราะรู้กันหรือไม่ครับว่าในภายหลังตระกูลของคนที่พระเพทราชาเขาได้กลัวว่าจะขึ้นมายึดอำนาจแล้วก็มาเป็นกษัตริย์อะไรอย่างตระกูลของโกษาปานเนี่ย ก็ได้กลายมาเป็นต้นตระกูลของราชวงศ์จักรีในยุคต่อมาครับคือเออก็แปลกดีนะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเรื่องแปลกๆงงๆหรือว่าประวัติศาสตร์ไทยที่น้อยคนจะพูดถึงนะครับแอดก็มี playlist ไทยไดอารี่ให้ได้ฟังกันอีกแบบยาวๆเลยนะครับสามารถกดเข้าไปฟังกันได้ลิงก์อยู่ด้านล่างหรือใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเด้อบ๊ายบาย